อย่ายึดติดกับอะไรให้มันมากค่ะ โดยเฉพาะใจคน เวลาเปลี่ยนใจของคนก็เปลี่ยนค่ะ เมื่อหมดผลประโยชน์ ทุกสิ่งก็เปลี่ยนไปค่ะ เป็นเรื่องปกติธรรมดาของชีวิตมนุษย์เรา คนเราเกิดมาต่างพ่อต่างแม่กัน ต่างการอบรมเลี้ยงดู แน่นอนค่ะ จะให้คนอื่นมาเป็นแบบที่เราต้องการ หรือเป็นแบบที่เราคิดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าหลายครั้งขนาดตัวของตัวเราเองยังทำไม่ถูกใจตัวเองเลย การไม่คาดหวังก็จะทำให้เราไม่ผิดหวัง ปล่อยให้วันเวลามันเดินไปค่ะ ปล่อยเวลาให้หมุนไป พร้อมกับเรียนรู้จิตใจของผู้คน เราสบายใจแบบไหนก็ทำในแบบที่เราสบายใจ แต่ก็ต้องรักษาน้ำใจของผู้อื่นด้วย เพราะว่าน้ำใจของคน ถ้ามันสูญเสียไปแล้วมันก็ยากที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ คนพูดคนกระทำไม่จำ แต่ว่าคนฟังคนถูกกระทำจำไม่ลืมค่ะ ผักสดผลไม้ขายถูกๆ วันนี้มาแล้วครับ ผักสดๆ กับข้าวสดๆ ถูกๆ มาแล้วครับ <laughs> รถกับข้าวมาแล้วค่ะทุกคน สั่งแผ่นเกี๊ยวเขาไว้ เดี๋ยวจะต้องลงไปเก็บของที่เขาแขวนไว้ที่รั้วบ้าน <laughs> แดดมันร้อนค่ะ ไม่ออกไปไหนเลย เฝ้าแต่หน้าเตา <laughs> ให้พ่อค้าแขวนไว้ให้ค่ะ นี่แหละค่ะ วิถีชีวิตของซาร่า แทบจะไม่ได้ย่างกายออกจากรั้วบ้าน <laughs> ทำกับข้าวกันต่อค่ะทุกคน ผัดกะเพรากับไข่เจียวดีกว่าค่ะวันนี้ ทีแรกว่าจะใส่ไก่เด้งลงไปด้วย แต่ปรากฏว่าเก็บไก่เด้งไว้ห่อเกี๊ยวทอดกรอบๆ ให้น้องฟานดีกว่า ทำไข่เจียวแกล้มกับผัดกระเพรา เวลาทำไข่เจียวทุกครั้ง ทำไมต้องเป็นกระทะใบนี้ จะบอกว่ากระทะใบนี้ทอดไข่เจียวได้สวยมาก จะทิ้งหลายรอบแล้วค่ะ แต่ก็เสียดาย ความเสียดายเป็นเหตุค่ะทุกคน <laughs> ขายหน้าหรือเปล่าไม่รู้กระทะดำๆแบบนี้ไม่รู้จะทำยังไงให้เขาขาว ข้าวก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปค่ะทุกคนเตรียมตักข้าวมาหม่ำกับผัดกะเพราไก่เด้งกัน วันนี้กะเพราของซาร่าแอบใส่พริกหยวกแล้วก็หอมใหญ่ลงไปเพิ่มเติมค่ะ การที่ใช้พริกขี้หนูแห้งเนี่ยมันทำให้กะเพราหอมจริงๆเลยค่ะ ถ้าไม่เชื่อลองไปทำตามกันนะคะ